Check the mic and make sure it sound right, boy.
อ่าครับผมสวัสดีครับก็ตอนนี้ก็จัดการเรียนการสอนไปครบ อ่าหนึ่งครึ่งเดือนครับเดือนมิถุนาครึ่งเดือนตั้งแต่วันที่สิบสี่นะครับวันนี้เราก็จะมาสรุปกันว่า ตั้งแต่ที่เราเรียนไปเนี่ย มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เรียนอะไรไปบ้างและเรียนอย่างไรนะครับ ก็เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ อ่าผมพานุมาตร หุสุวรรณครับหรือว่าครูเต๋าครับผม ก็ สอนในวิชาวิทยาการคำนวณครับป สาม แล้วก็ป สี่ นะครับผม ก็คือวิชาวิทยาการคำนวณก็คือวิชาคอมพิวเตอร์หลักสูตรใหม่นั่นแหละครับก็เหมือนวิชาคอมพิวเตอร์แต่ว่า เขาปรับปรุงหลักสูตรมากขึ้นเอาเรื่องวิธีการคิดอะไรต่างๆเข้ามาใส่ ในเนื้อหาคอมพิวเตอร์อย่างเดียวไม่ได้ก็คือจะมีเพิ่มขึ้นนะครับผม เนื้อหาที่สอน อ่าระดับในระดับป สาม เนี่ยสัปดาห์ที่หนึ่งเนี่ยก็ไม่ได้ทำอะไรมากครับแค่แนะนำรายวิชาเพราะว่าวิทยาการคำนวณเนี่ยเป็นวิชาที่ค่อนข้างใหม่ นะครับผมก็เหมือนเป็นการทำความเข้าใจระหว่างผู้ปกครองกับครูผู้สอนนะครับให้เข้าใจตรงกัน วิสัปดาห์ที่สองก็แล้วก็ก็เริ่มสอนเรื่องการคิดแบบลำดับขั้นตอนนะครับผม ว่าเป็นแบบไหนให้รู้ก่อนว่าการคิดแบบลำดับขั้นตอนเป็นแบบไหนอย่างไร ส่วนในป สี่ เหมือนเดิมครับหนึ่งเนี่ยก็คือแนะนำรายวิชา นะครับผมในสัปดาห์แรกและสัปดาห์ที่สองก็คือความหมายของอัลกอริทึมอัลกอริทึมคือจริงๆเนี่ยถ้าเราแปลจริงๆก็ประมาณลำดับขั้นตอนแหละครับแต่ว่า เนื่องในป สี่ เนี่ยก็ให้เข้าใจความหมายในภาษาอังกฤษไว้นะครับเพราะว่า ในอนาคตเนี่ยระบบคอมพิวเตอร์ต่างๆเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษก็เลยอยากให้เรียนได้รู้ไว้นะครับ ก็คือป สาม ป สี่ เนี่ยเนื้อหาจะคล้ายๆกันต่างกันที่ความลึกของเนื้อหาซึ่งป สี่ จะเรียนลึกกว่า นะครับผม อันนี้คือเนื้อหาที่สอน ของสองสัปดาห์แรกครับ วิธีการสอนต้องบอกก่อนว่าก่อนจะ คิดวิธีการสอนได้แบบนี้เนี่ยก็เกิดจากการที่ว่าสัปดาห์แรกครับในช่วงที่เราแนะนำแนะนำว่าจะสอนแบบไหนเนี่ยเราได้มีการแบบสอบถามไปใน Google Form ให้นักเรียนดูให้นักเรียนและผู้ปกครองตอบว่าสะดวกแบบไหน โอเคจริงๆก็ถามว่านักเรียนสะดวกแบบไหนเนี่ยคนที่ตอบว่าอยากเรียนสดอยากเรียนออนไลน์ก็มีครับ แต่เนื่องจากว่า ข้อจำกัดต่างๆของผู้เรียนนะครับเราก็ต้องดูผู้เรียนให้ครบ ทุกคนนะครับก็คือสมมุติมีกลุ่มหนึ่งเนี่ยเรียนออนไลน์ต่อให้มีแค่ยี่สิบคนแบบเนี้ย แล้วอีกที่เหลือเนี่ยเราไม่รู้ว่าเขาสะดวกหรือเปล่า เราก็ต้องหาวิธีการที่มันสะดวกกับคนประมาณหนึ่งร้อยคนเนี่ยให้ได้มากที่สุดให้มันใกล้ กับความสะดวกสบายมากที่สุด เพราะว่าเราหนึ่งคือเราไม่อยากเพิ่มภาระ นะครับผม หลักการคือไม่อยากให้มันเพิ่มภาระ ไม่อยากให้รบกวนเวลาของผู้ปกครอง คือผู้ปกครองไม่ได้มีหน้าที่เรียนหนังสือถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่อยากรบกวนเวลาของผู้ปกครอง ไม่ว่าจะเป็นเวลาทำงานเวลาพักผ่อนของเขา เพราะฉะนั้นเราก็จะเลือกวิธีการที่ง่ายที่สุด จึงออกมาเป็นวิธีการในรูปแบบแบบนี้ ซึ่งอาจจะมีการปรับเปลี่ยนขึ้นบ้างเล็กน้อย วิธีการสอนนะครับ ขั้นแรกขั้นเรียนรู้เนี่ย กระบวนการเรียนรู้เนี่ย ผมจะไม่มีการออนไลน์ครับ เนื่องจากข้อจำกัดด้านเวลา ผู้ปกครองหลายคน ต้องไปทำงาน ไม่ได้อยู่กับนักเรียน บางคนมีโทรศัพท์เครื่องเดียว อยู่กับนักเรียนก็จริง แต่มีโทรศัพท์เครื่องเดียว ก็อาจจะต้องใช้ขายของ สแกนจ่ายอะไรแบบนี้ถูกไหมครับ อาจจะใช้โทรหาลูกค้าอะไรก็ตามแต่ เพราะฉะนั้นข้อจำกัดด้านการเรียนออนไลน์ มันมีมากเกินไปที่ ผมจะตัดสินใจให้ได้เรียนแบบนั้นได้ นะครับผม ก็เลยใช้วิธีการเรียนรู้ในแบบของ อ่า เขาใช้คำว่า เรียนในอินเทอร์เน็ตนะครับ เรียนเมื่อไหร่ก็ได้ และช่วงแรก ที่เนื้อหาไม่ยากมาก ผมก็จะใช้วิธีการส่งอินโฟกราฟิก เป็นเนี่ยแบบแบบนี้ครับ แผ่นหนึ่งหรือสองแผ่น ทางไลน์ของผู้ปกครองครับ ฝากครูประจำชั้นส่ง ซึ่งมันเป็นการ สรุปเหตุผลสรุปความ จากตัวครูผู้สอนเองนะครับ ก็คือดูจากหนังสือและเอามาสรุปให้นักเรียนฟังผ่านทางแบบนี้ ผู้ปกครองก็จะแค่กดเข้าไปแล้วก็เปิด อาจจะให้ลูกอ่านหรืออ่านให้ลูกฟัง อะไรประมาณนี้ครับ ในช่วงที่มันง่ายๆ พอช่วงที่มันยากๆ ผมก็ใช้วิธีการอัดคลิปสอน ไม่เกิน แปด นาทีถึง เจ็ด นาที ใน YouTube เผื่อผู้ปกครอง กลับมาจากที่ทำงานก็ยังเปิดดูได้ เพราะว่าถ้าเป็นสอนสดเนี่ย สอนสดก็คือจบจบไปแล้ว แล้วบริบทมันจะต่างกันนะครับ ระหว่างสอนสดกับเรามาอัดคลิป การพูดก็จะไม่เหมือนกัน ถูกต้องไหมครับ ต่อให้ สอนสดเนี่ย แล้ว นักเรียนเนี่ยเราอัดเราอัด record ไว้ใช่ไหมครับ แล้วเราเอามาให้นักเรียนดูเนี่ยมันก็จะต่างกัน เพราะว่าการ สื่อสารสองทางกับการสื่อสารทางเดียวเนี่ยมันมันคนละแบบกัน ผมก็เลยเลือก อัดวิดีโอแล้วก็ส่งแบบนี้ไปเลย เพื่อความที่ว่าให้มันสะดวกสบายที่สุด แบบนี้ใน YouTube ก็จะส่งลิงก์ไป ใน ไลน์ ของผู้ปกครองครับ ฝึกฝน ก็ในระหว่างในคลิปหรือว่าในแบบฝึกหัดอะไรเนี่ย ก็จะมีช่อง ให้เป็นลิงก์ให้ตอบใน Google Form นะครับ นักเรียนก็จะไม่ต้องใช้ปากกา ไม่ต้องใช้กระดาษ ไม่ต้องใช้หนังสือใดๆทั้งสิ้น เพราะทุกอย่างเนี่ยก็จะถูกตอบไปใน Google Form และผมก็จะเช็คนักเรียนง่ายขึ้น ไม่จำเป็นต้องเจอหน้ากัน ไม่จำเป็นต้องเอาแบบฝึกหัดมาส่งครับ เพราะว่าชื่อมันอยู่ใน Google Form อยู่แล้ว นักเรียนก็จะตอบออกมาเป็นข้อความแบบยาว เช่นผมจะถามคำถามง่ายๆ เช่น ให้เขียนลำดับขั้นตอนการหุงข้าว ลำดับขั้นตอนการทอดไข่ดาวแบบนี้ นักเรียนก็จะพิมพ์มา หรือบางทีเราก็ไม่รู้หรอกครับว่านักเรียนหรือผู้ปกครองพิมพ์ แต่ว่าอย่างน้อยมันก็ได้ฝึกฝนครับ แบบนี้ก็จะเป็นการเช็คชื่อแล้วก็ได้คำตอบไปในตัว แบบนี้ สุดท้ายเราจะจบแค่นี้ไม่ได้ครับ feedback เราต้องมี feedback ทุกครั้งที่ผมทำจะมีข้อเสนอแนะและคำถามที่อยากจะถามอยู่เสมอ และพอมีคนมีข้อสงสัยอยากถามอะไรแบบนี้ในสัปดาห์หน้าผมจะอัดคลิปแล้วก็บอกเขา เช่นในสัปดาห์ที่สองสัปดาห์แรกมีคนถามว่าทำไมต้องเรียนในรูปแบบนี้ ยังไม่ค่อยเข้าใจเนื้อหาตรงนี้ ในสัปดาห์ที่สองช่วงต้นคลิป ผมก็จะเอาไอ้สิ่งที่เขาสงสัยและถามเนี่ย เอามาตอบนะครับผมในคลิปวิดีโอ มันก็เหมือนเป็นการสื่อสารกันสองทาง แต่ว่าอาจจะใช้เวลาหนึ่งอาทิตย์ ซึ่งด้วยข้อจำกัดแบบนี้ ด้วยไอ้ข้อจำกัดและอุปกรณ์แบบนี้เนี่ย ผมว่าแบบนี้มันก็เป็นวิธีที่สะดวกที่สุดครับ เพราะฉะนั้นวิธีการสอนผมก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เรียนรู้ฝึกฝนแล้วก็ feedback ครับ ผลการจัดการเรียนรู้จากครูก่อนนะครับ จากครูเนี่ยผมก็ได้เห็นว่านักเรียนและผู้ปกครองยังไม่เข้าใจเนื้อหาในภาพรวม อ่ะ ก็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 เป็นเรื่องที่ถือว่าคาดคาดไว้แล้ว เพราะว่าเนื่องจากเป็นวิชาใหม่นะครับ นักเรียนอาจจะงงว่าเอ๊ะเรียนคอมไม่ต้องใช้คอมหรอ ไม่ต้องดูว่าอ่านี่คือเมาส์นี่คือคีย์บอร์ดหรอ สอง ข้อจำกัดด้านเนื้อหา เนื้อหาบางอย่างต้องทำในคอมจริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเนื้อหานั้นผมก็จะเก็บไว้แล้วก็ในเทอมสองอาจจะได้สอนนะครับผมเราก็ต้องมีการจัดการด้านเนื้อหากันใหม่สามอ่าจากนักเรียนและผู้ปกครองจากผมเนี่ยผมเห็นแค่นี้จากนักเรียนและผู้ปกครองที่เขา feedback เข้ามาหนึ่งเลยคือเขาอยากใช้คอมอยากให้ลูกเขาฝึกใช้คอมถูกต้องไหมครับเพราะว่าบ้านบางคนเนี่ยไม่มีคอมพิวเตอร์การที่เขาได้เรียนวิชาคอมเนี่ยก็เหมือนเป็นการที่เพิ่มประสบการณ์การใช้คอมให้เขาอ่าตรงนี้ก็เข้าใจได้ อุปกรณ์ไม่เพียงพออย่างที่บอกไปในเบื้องต้นครับบางคนมีโทรศัพท์เครื่องเดียวบางคนไม่สะดวกที่จะเรียนอ่าแล้วก็ดีแล้วดีๆอันนี้ก็เป็นข้อความปกตินะครับก็คือถ้าเขาไม่มีอะไรจะพิมพ์บางทีเขาก็ชมหรือเขาก็ขีดแบบมาอะไรประมาณนี้แต่ว่าส่วนที่เขาบอกมาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นอุปกรณ์ไม่เพียงพอกับอยากใช้คอมครับผมประมาณนี้ครับเจอกันเดือนหน้าครับ